สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้โทรหาปู่ 38 ค่ะ <laughs> รับสายบ่ รับสายบ่เนาะ ผู้ใดสิโทรมาค่ำแท้
ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะปู่ เจ๊แดงค่ะ เจ๊แดง
โอ้
<laughs> เจ๊แดงสิถามเลขตั๋ว หมู่เขาเจ้าถามเบิดล่ะ เจ๊แดงยังบ่ได้ถามอยู่
<laughs>
เดี๋ยวค่ะปู่ หาปากกาก่อนเด้อค่ะเด้อ ตัวใดแน่ เดี๋ยว เตรียมปากกาก่อนค่ะปู่ เน้นๆ เด้องวดนี้ งวดก่อน 1 โดดมา 1 จับผิด <laughs> ค่ะ ได้แล้วค่ะปู่ ได้แล้วปากกา เอ้า ค่ะ ได้แล้วปู่
เอา
งวด
วิ่ง 5
วิ่ง 5 วิ่ง 5 นะคะ
แล้วก็เอา
ค่ะ
35 53 ลองมึงจักหน่อย
จับคู่เลยบ่คะปู่
จับคู่แล้ว 35 ตัวเด่นมัน
วิ่งตัวเดียวบ่คะปู่
ตัวเดียว 5 แล้ว
ล่าง
ว่าหัน ล่าง ก็ 1 เนาะ
หาล่างบ่ ล่างเนาะ
ล่างอย่างเดียว ว่าหันก็ 1 เนาะ
35 เนาะ
35
35 ค่ะ
35 แล้วก็ 35 35 แล้วก็ 556 โอ้ 65 65
65 เนาะ
65 95
มาคือเก่าเนาะ
นั่นแหล้ว 5 มันอยู่ท้ายแล้ว แต่ว่า 53 นี่กลับไปจักหน่อยเท่านั้นแหละ อยู่รวยไทยๆ นั่นมันก็ 018 ว่าหัน บาดนี้ก็มันบ่ผิดจักงวด แต่ว่าบาดนี้ก็มันมี 369 95 เท่านั้นแหละ
ตัวเด่น
หลัก 10 มันก็มี หลัก 10 มันมี 6 6 7 6 7 9 3 หลัก 10 บ่ทันผิดจักงวดนี่
ตัวใดก็ปู่ หลัก 10
6 7 9 3 หลัก 10 ล่าง
หลัก 10 ล่าง
6
6
6
7
6 7 9 3
9 3 หลัก 10 มา
หลัก 10 ล่างอย่างเดียว บ่ทันผิดจักงวดนี่ บ่ทันผิดจักงวดว่าหันก็
หลัก 10
01 ว่าหัน 0137 ว่าหัน
ล่างบ่ค่ะปู่
หลัก 10 ล่าง
ล่างแม่นบ่
แม่นแล้ว บ่ทันผิดจักงวด
ล่างเนาะ บ่ผิด บ่ทันผิดจักงวด ว่าสิไปจับ
ตัวเดียวนี่ก็บ่ทันผิดจักงวด
สิไปจับคู่จั่งใดปู่ หลัก 10 มันมาคู่กันได้บ่ อย่าง 39 37 36 อะ
สาม สามเต็มมันเป็นห้าแล้ว ห้าใส่ห้าโลด อ๋อ ให้ตัวเดียวเลย
ก็ห้าก็ใส่ 35
ห้านี่บ่ว่าจะ 100% เด้อ
โอ้
ว่าจะผิดจักงวดเลย
โอ้ 1000% บ่ปู่
เอ้ย พุ่นแล้ว ห้าล่างอย่างเดียว ห้าใส่เลย
โอ้
อันสามตัว สามตัวอยู่เรื่อย ทั่วไทยก็มีสาม มีหก มีเก้า นี่ก็บ่ผิดจักงวด เป็นตาราง ว่าหั้นก็ 031 โอ้ 037 นี่ โอ้ 017 โอ้ 018 แต่ว่าหั่น
โอ้ แม่นแม่น เห็นอยู่ เห็นอยู่
นั่นล่ะ บ่ผิดจักงวด มันจะเป็นตาราง
เห็นนำอยู่ งวดนี้มาห้าบ่ค่ะ มาจักตัวก็
มาเลขอันเก่งโลนี่ได้ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียวเลยแม่นบ่
บ่ผิดจักงวด
มันก็สิเป็น
ตัวเดียว
35 95 75 65 จั่งซี้บ่
มีเท่านั้นแหล้ว
อ๋อ
เน้นไว้ เน้น 35 ตัวเดียว
เน้นเด้
กลับไว้จักหน่อยตัวเนี้ย
อ๋อ
คือมันหลักสิบ มันหลักสิบล่างมีสองชุด
อ๋อ
หลักสิบล่างมีสองชุด 6 7 9 3 นี่ หลักสิบชุดหนึ่ง ชุดแรก
อ๋อ ค่ะ
ชุดสอง ชุดสองนี่ 5 6 7 8 หลักสิบชุดสองนี่
ห้า เดี๋ยว 5 6 7 8 หลักสิบ
อัน 5 6 7 8 นี่ มันผิดจะดึง มันไปเป็นห้าอยู่หลักหน่วย หลักสิบ มันออก 05
ค่ะ ล่างคือกันเนาะ ปู่เนาะ ล่างคือกันเนาะ ฮะ ล่างคือกันแม่นบ่
ล่างคือกัน 5 6 7 8 นี่หลักสิบมัน
โอ้
งวดนั้นมันไปออก 05 ห้าอยู่หลักหน่วยพุ่น
มันมาตรงกันอยู่คือ 6 กับ 7 เนาะค่ะปู่ หลักสิบ
ฮะ
หลักสิบมาตรงกันคือ 6 กับ 7 เนาะ สองสูตรนี่นะ นั่นแหล้ว สองสูตรมาตรงกัน วันนี้ห้านี่มันก็เป็น 56 65 ได้เนาะ
นั่นละ
เออ วันนี้ก็
มีเท่านั้นละ
ตัวใดอีก
บ่ผิดดอก
35 เออ 35
35 นี่ตัว
ก็เป็น 53
35 นี่กลับไปจักหน่อยใน 53
35 มันก็เป็น 53
นั่นละ แต่ว่ามันแน่นอนแล้วห้าน่ะ
อ๋อ
บ่ว่าจะร้อย พันเปอร์เซ็นต์
โอ้ 1000% นี่ละเนาะปู่
ห้านี่
พันเปอร์เซ็นต์ 1000%
เลขบนก็ซื้อนำมัน โอ้ เลขอัน 7227 ซื้อนำบักโจ้ไว้จ้าที่แรกเพิ่น
มันสิเป็น 50 บ่ปู่ เจ๊แดงมัก 50 มันสิเป็น 50 บ่
เอาไปใส่อันรวยทั่วไทยแหละ สามตัวมันบ่ทันผิดจักงวดเนาะ
ตัวใดล่ะสามตัวนั่นปู่
มันมีอัน 369 นะ รวยทั่วไทย
เอ้า ที่ปู่ให้เบิ่งวังหนึ่งนั่น 180 นั่นบ่
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
3 6
0
9 นี่บ่
เออ ว่าหันก็ อ๋อ 018
อ๋อ มันจะต้องมาสาม มันจะต้องมาตัวหนึ่งเนาะ หรือตัวมาคู่กัน
นี่แหละปีที่สอง
ตัว 05 นั่นก็มาคู่กันบ่ฮือปู่ หรือมาตัวเดียว
นั่นละ
งวดนั้น
นี่ละปีที่สอง
ปู่ว่ามันสิมาหยัง มาสามหรือมาหก
สามแล้ว ตัวเด่นมันสามแล้ว มันอันซุ่มสี่ตัวนี่บ่ทันผิดจักงวดเด้อ หลักสิบอะ
บ่ ซุ่มสี่ตัวนี่
6793 เนี่ย
อ๋อ
ว่าหันก็ 0137 เด้ ทันผิดจักงวดเด้นี่ หลักสิบ หลักสิบล่าง
อ๋อ
หลักสิบล่างนั่นแหละ บ่ทัน
สามนี่ต้องมาสาม มันสิบ่มา 39 ของปู่อันชัยวานบ่ปู่
ฮะ
<laughs> สิบ่มา 39 ของปู่ชัยวานบ่
บ่ ห้ามันแน่นอนแล้ว ห้าน่ะ
บ่
ล่างเด้ก็ตาม ที่เลขบ่ติดห้าบ่ถืกเลขหรอก
เป็น 51 52 54 ได้บ่ปู่
นั่นแหละ หาใส่เลย ห้านี่เด่นห้าให้ตัวเดียวเลย
บ่ ใส่ เฮาสิใส่ห้าหยังก็ได้แม่นบ่ แล้วแต่มัก
ห้าหยังก็ได้ ใส่เลย
ห้า
บ่พลาดแล้วห้าน่ะ
56
มันบ่ทันผิดจักงวดเด้ ห้า
56 56
ว่าหันก็หนึ่งเนาะ ห้าก้อนก็ห้า มันก็ 56 กันเลย
56
บ่ทันผิดจักเทื่อเด้
เดี๋ยวเจ๊แดงเบิ่งก่อน 56 โอ้ 65 เลขผู้ใดเนาะนี่ โอ้ เลขผู้ เดี๋ยว มันจะมี 65 อยู่ โอ้ บ่มี 65 เนาะ มีเลขน้ำทิพย์ มีแต่เลขน้ำทิพย์ 56 56 แต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่เนาะ มันบ่น่าจะมาตัวเก่าดอก 56 เนาะปู่เนาะ
นั่นละ บ่ทันผิดจักงวดดอก
มามันก็สิบ่มาบนหมดอะ แต่ว่าอันนี้เลขล่างไว้เนาะปู่เนาะ
ล่างอย่างเดียวเด้นี่ บ่ผิดจักเทื่อ
สามมาก็สิเป็น 53 แต่ว่าเจ๊แดงมัก 50 51 มันจะมาบ่ปู่ ล่าง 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 ความชอบพิเศษ
อันตัวนี้มันมาหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวเดียวมันมาหนึ่ง ว่าหันก็มาหนึ่ง มันเข้ากันหนึ่ง
บ่
งวดนี้ปันไปหนึ่ง ตัวเดียวนี่
ไปบ่หรือมาปู่
ฮะ
ไปหรือมา
มันมาตัวเดียว
มาหนึ่งบ่ค่ะ มาหนึ่งบ่
เออ มาหนึ่ง นี่ก็ว่าหันก็มาหนึ่ง บัดนี้ก็มาหนึ่งตัวเดียว
โอ้ เจ๊แดงใส่ 51 ค่ะปู่
เออ นั่นนี่เด้อ ที่แรกเด้อ
ค่ะ
ที่แรกมันออกอัน 95 15 นี่ หนึ่ง นี่ตัวเดียว
บ่
ออก 15 มารุ่นเก้า เนี่ย ออก 97 มันผิดอยู่ สูตรนี้บ่ได้ มารุ่นสองนี่ มันออก 39 ผิดกัน มารุ่นนี้ 3 ออก 73
ห้ามาแน่ๆ จักสิหาหยัง ต้องหาตัวมาใส่เนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ มันสี่ผิดสองเที่ยงงวดเนี่ย
ของปู่
อันสูตรเนี่ย
ของปู่ไชยวานวิ่ง 3
ศูนย์นี่ก็ไป 05
05 บ่ปู่
เออ นั่นแหละงวดนั้น ศูนย์
โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ ถูกอยู่งวดนั้น
05 นี่ว่า
ค่ะ
8 นี่มันผิดอีกแค่ 3 มันไป 87 56 1 ว่าหัน 1 นี่ออก 18 งวดนี้ก็ 1 นี่ นี่สูตรเดียวนี่ นี่สูตรบ่ทันผิดเด้อบาด
อ๋อ
5 ออก 15 7 ออก 97 3 ออก 39 3 ออก 73 1 ออก 19 5 ออก 05 5 ออก 56 1 ว่าหัน ออก 18 5 นี่งวดนี่บ่ทันผิดจักงวด
บ่ทันผิดจักงวด งวดนี้หาตัวมาใส่เลยเนาะปู่เนาะ
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
นั่นล่ะ ปู่ บ่มีผิดเด้อนี่
ปู่ไชยวานเพิ่นได้ 3 มา ใส่ 53 ปู่เนาะ
มันถึงแล้ว เนี่ยล่ะ ตัวเด่นกว่าหมู่
เนาะ แต่ว่าเพิ่นคือจับคู่ 39
แต่ว่าลองไว้เนี่ย 53
เพิ่นคือจับคู่ 39 บ่นี่
โอ้ย อย่าเพิ่นแหละเนาะ มันเด่นห้าอยู่แล้ว บ่ซื้อเลขบ่ติดห้าบ่ถืก
โอ้ สิบ่ห้าบนห้าล่างบ่ครับปู่
ฮะ
สิบ่ห้าบนห้าล่างอยู่
แล้วลางเทื่อก็ไปทั้งบนทั้งล่างเลยตัวเดียว
อ๋อ
พี่ว่ามันเป็นตาราง
ห้า
บ่ทันผิดจักงวด ห้า มันเอาหยังใส่กระซ่างห้านี่ มัน
บ่
อันเนี้ย อยู่เรือทั่วไทยมัน 369 นะ มันมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้
ลางเทื่อก็ไปทั้งบนทั้งล่าง 369 นี่
ค่ะ
บ่ทันผิดจักเทื่อ เรือทั่วไทย
นี่เนาะ ตัวนี้เนาะ 3 นี่เนาะ บ่ทันผิดจักเทื่อก็ได้เนาะปู่เนาะ
นั่นแล้ว
ตัวนี้บ่ทันผิดจักเทื่อ
หลัก 10 บน โอ้ หลัก 10 ล่างก็บ่ทันผิดจักเทื่อ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่ผิด
6793 นี่บ่ทันผิดจักงวด
567 อ๋อ 6793 ก็บ่ทันผิด มันจะต้องผิดละ มันมาจังซี่ บ่ห้ามาก็สามมา บ่นี่มาก็นี่มาเนาะปู่
นั่นแหละ
มันต้องผิดตัวใดตัวหนึ่งล่ะนี่ หรือถ้ามันจะบ่ผิด มันจะบ่ผิด มันก็คือมาหก ค่ะ
เบิ่งได้ทีละเอง เบิ่งอันซุมสี่ตัวเข้าเดียว
ค่ะ
1574 ออก นี่มันออกนำกัน 15 เนี่ย 9 นี่หลัก 10 หลัก 10 ล่างเนี่ย บาดนี้ก็ 1574 มันออก 15 9815 ออก 97 3967 ออก 39 73 7369 นี่ออก 73
อ๋อ
1958 ออก 19 นี่หลัก 10 ล่างเนี่ย ออกกันออก
โอ้
70 7031 ออก 05 5682 นั่น มันออก 56 มัน 0137 นี่ออก มันออก 18 ว่าหั่น นี่งวดนี้ 6793 เนี่ย หลักสิบ บ่ผิดจักงวดนี่ก็ได้
บ่ผิดจักงวด
บ่
มันก็ต้องเอา 3 35 ตัวมันใส่ตัวเด่น
นั่นล่ะ นี่ว่าเอา 3 ใส่ 5 น่ะ
36
เนี่ยตัวเด่นกว่าหมู่ ถืกหลาย ย่านแต่อั้น ย่านแต่คนอั้นละงวดนี้
บ่ โอ้ ฟันธง 35 เนาะปู่เนาะ งวดนี้เนาะ
35 ตัวเดียวเด้อ
35 ตัวเดียว บ่มาโดนละเด้อเนาะปู่เนาะ
งวด
มาดู
งวดนั้น งวดนั้นแหละ มันบอก งวดนี้มันก็ได้ 3 นี่ สูตรสอง 3 4 โอ้ 5 6 7 8 งวดนี้
ค่ะ
งวดนั้นมันออก 05
แม่นอยู่
นั่นแล้ว ถ้าเก่ามันเป็นหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบเด้ งวดตัวสองนี่ก็ได้
ค่ะ ปู่ค่ะ
หลักสิบมาตลอด
ค่ะ
หลักสิบมาตลอดเด้อ อันตัวว่านี่
ค่ะ เอา ฟันธง 5 มาแน่นอนเนาะปู่เนาะ กับ 3 เนาะ 3 กับ 5 มาแน่นอน
ซื้อได้หลายรอด 35
ค่ะ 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 ปู่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ปู่ รวยๆ งวดนี้ รวยๆ
นั่นล่ะ เนาะ เออ โชคดีแม่
สาธุ สาธุ ได้ถูกโปรดภายลูกหลานเอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ฝันดีค่ะปู่ ค่ะ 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 กราบ กราบ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
พหัส พหัสมาเอาแล้ว
จ้า <laughs> เห็นเพิ่นอยู่ค่ะ
เอ๊ะ
เห็นเพิ่นอยู่ เพชรพารวยไปเอายังมื้อนี้
นั่นล่ะ ตัวเก่าล่ะ บ่เปลี่ยนแปลงดอก 5 แน่นอน
ค่ะ ไผไปเอาก็ได้ตัวเก่าเนาะปู่เนาะ นอกจาก
เลขล่างบ่ติด 5 บ่ถืกเลขเด้อ
นอกจากซื้อเลขล่างบ่ติด 5 บ่ได้เงินเนาะค่ะปู่เนาะ
บ่ แน่นอน บ่ทันผิดจักงวดตัวเดียว
สาธุค่ะ วิ่งได้การเลยเนาะปู่เนาะ บางหนึ่งคันวิ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวค่ะปู่ ไอ้ค่ะท่านผู้ชม 5 ฟันธง โอ้ย 5 มาหลายเจ้ามือ เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวรอคุณกัญญาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งของปู่ไปแล้ว รอคุณกัญญาในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ค่ะ เอ้า โฆษณาซื้อขายครีมมาเฮาตัวนี้ ขายครีมก่อน นี่หน้าตาครีม
เห็นปืนน้องไหม
ปืนน้องอยู่ไหนครับ อยู่ไหน
ปืนน้องแต่ไม่ใช่อันนี้
อยู่ในข้างในห้อง
ห้องไหน
ค่ะท่านผู้ชม เกิดเป็นผู้หญิงกันมันก็ยากสิล่ะ ทั้งเฮ็ดงานทั้งดูแลบ้านนั่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาใครสนใจครีมก็ทักมาได้นะคะ ท้ายคลิป เพิ่นบ่รำคาญดอก ผู้รำคาญเพิ่นออกไปแล้ว อันนี้ครีมแก้ฝ้าด้วยค่ะ แก้ฝ้า แล้วก็อันนี้ไนท์ครีมแก้กลางคืนค่ะ กลางคืนลบรอยเหี่ยวย่นเนาะ กระปุกที่สองนี่ก็เปล่งปลั่งแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ day cream เนาะ day cream อันนี้สบู่บำรุงผิวหน้า นุ่มนุ่มชุ่มชื่นทำให้หน้ามีออร่ามีหน้านุ่มแล้วก็ฟูแล้วก็หน้ามันจะเหมือนเด็กอ่ะปรับสภาพผิวให้อ่อนอ่ะ อันนี้แผ่นเปิดชั่วเฮาค่ะเราก็ให้ทุกคนเลยที่นั่นเนาะแผ่นเปิดชั่วเนาะเราจะให้ไปกับผลิตภัณฑ์ของเรานี่ day cream night cream แล้วก็สบู่เนาะค่ะเนาะนะคะหนึ่งเซตโบรชัวร์เรามีให้อ่านแจกทุกคนค่ะนะคะใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีเด้อค่ะวันนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแปดมือไปให้ได้แก้ววันนี้สวดโทษให้ยมพานนะคะท่านผู้ชมไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ